วันนี้ผมขอนำเสนอไอเดียในการค้นหากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ เพื่อใช้ในการยิงแอด Facebook ของคุณนะครับ คุณดูวิดีโอตัวนี้จบคุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งเลยนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ค้นหาทุกวิถีทางที่จะทำให้คุณคุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ ผมทำไลฟ์คุยเรื่องการตลาดออนไลน์อยู่ทุกๆวันพุธพฤหัสเวลา หกโมงเย็นนะครับ ไลฟ์ของผมเนี่ยยาวประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เมื่ออาทิตย์ก่อนผมไลฟ์เกี่ยวกับแนวคิดในการสร้างหรือค้นหากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆบน Facebook นะครับ เพื่อใช้ในการยิงแอด มีคนสนใจหัวเรื่องนี้เยอะพอสมควร ดังนั้นในวันนี้ผมเลยตั้งใจมาทำเป็นวิดีโอสั้นๆ เพื่อสรุปให้คุณเข้าใจแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลย ผมย่นเวลาไลฟ์หนึ่งชั่วโมงมาเหลือ หวังว่าประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะครับ หวังว่าวิดีโอตัวนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณ เรามาเริ่มกันเลยครับ ผมเริ่มแบบนี้นะครับ ในไลฟ์เนี่ยผมบอกคุณว่าเวลาที่คุณจะยิงแอดเนี่ยผมจะยังไม่แนะนำให้คุณเข้าไปและสร้างโฆษณาแคมเปญเลยนะครับ สิ่งที่ผมนำเสนอคือให้คุณเนี่ยเข้าไปในเมนูกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็คิดถึงกลุ่มเป้าหมายก่อน และสิ่งที่ผมแนะนำก็คือให้คุณคิดเป็นออกมาเป็นธีม สร้างธีมของกลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับ สร้างธีมสัก สามถึงสี่ ธีม ธีมคืออะไร ธีมก็คือตัวแทนของกลุ่มเป้าหมาย คุณจัดเรียงเป็นกรุ๊ปๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้คุณจัดเรียงความคิดของคุณ และสามารถที่จะแยกกลุ่มเป้าหมายออกมาได้ชัดเจน เพื่อมันไม่ให้มันทับซ้อนกัน ถ้าคุณลองนึกภาพนะครับ เวลาคุณไปยิงโฆษณาถ้าใครเคยทำนะครับ เลือกกลุ่มเป้าหมายตอนยิงโฆษณาเนี่ยคุณเห็นอะไรคุณก็อยากจะเลือก เพราะว่านั่นคือลูกค้าของคุณ ผลก็ทำให้กลุ่มเป้าหมายบางครั้งมันทับซ้อนกัน ดังนั้นการมีธีมเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับเตรียมความคิดของคุณก่อน แล้วค่อยไปสร้างกลุ่มเป้าหมาย ธีมก็เป็นอะไร สอง สาม สี่ ธีมประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะครับ ยกตัวอย่างในไลฟ์เนี่ยมีคนถามผมว่าเขาขายกางเกงผู้ชายสแลกเนี่ยควรจะสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบไหน ผมก็เลยลองคิดเป็นธีมให้เขานะครับ ธีมของ สินค้ากางเกงสแลกเนี่ยผมคิดว่าธีมแรกก็เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักแหละ เป็นผู้ชายสนใจกางเกง สนใจการแต่งตัวสนใจแฟชั่น ผมอาจจะมีธีมที่สอง กางเกงสแลกอาจจะ คนที่ทำงานน่าจะใช้ก็เป็นธีมของพนักงานออฟฟิศเห็นไหมฮะ เป็นสองธีมละ ธีมสนใจกางเกง แฟชั่น ธีมพนักงานออฟฟิศ ผมอาจจะมีธีมที่สาม เช่น คนสนใจ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที รถไฟใต้ดินในกรุงเทพนะครับ ถ้าคุณจะขายสินค้าคนที่สนใจ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เขาเดินทางโดยรถไฟฟ้ารถใต้ดินก็หวังว่าเขาจะใส่กางเกงสแล็กเพราะเขาใส่ไปทำงาน อารมณ์ประมาณนี้ผมเรียกว่าธีมครับ ในความคิดของผมนะ การที่คุณจะสามารถคิดธีมออกมาได้ดีเนี่ย คุณจะต้องใช้ประสบการณ์บวกด้วยจินตนาการของคุณ ประสบการณ์ก็คือเวลาคุณขายสินค้าให้กับลูกค้าเนี่ย คุณอาจจะต้องลองตามกลับไปดูว่าลูกค้าของคุณเขาคือใคร เขาทำอาชีพอะไร เขาอยู่แถวไหน แล้วคุณอาจจะพอคุณได้ข้อมูลเสร็จแล้วคุณอาจจะต้องจินตนาการจินตนาการต่อว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขาชอบนะ ถ้าเป็นคนเหล่านั้นเขาน่าจะชอบทานอาหารอะไร เขาชอบจะใส่นาฬิกายี่ห้อไหน เขาน่าจะอ่านหนังสืออะไร หรือกิจกรรมต่างๆที่เขาทำเนี่ยคืออะไร แล้วคุณเอานำสิ่งเหล่านั้นมาคิดธีมครับ หลังจากที่คุณวิเคราะห์ลูกค้าของคุณเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็ออกมาเอานำข้อมูลเหล่านั้นออกมาสร้างเป็นธีมสัก สามสี่ ธีมนะครับ เพื่อเตรียมเอาไว้ในการสร้างกลุ่มเป้าหมาย ผมโชว์ตัวอย่างให้คุณดูเพื่อเพื่อจะทำให้คุณเห็นภาพแล้วก็เข้าใจผมมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างเหมือนเดิมนะครับ ผมเป็น ร้านขายกางเกงสแล็กสำหรับผู้ชาย ธีมแรกแน่นอนเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของผม ซึ่งผมคิดว่าทุกๆคนสามารถเลือกได้อยู่แล้ว ก็ใครที่สนใจเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการของคุณ กลุ่มเป้าหมายหลักผมก็เป็นผู้ชายสนใจกางเกง สนใจแฟชั่น อันนี้คุณสามารถเลือกได้ละ คราวนี้ผมก็คิดต่อไปอีกธีมที่สองของผม ผมก็อยากจะก็กลับไปดูลูกค้าของเรา ลูกค้าของเราน่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศ ธีมที่สองผมก็เป็นพนักงานออฟฟิศ พนักงานออฟฟิศผมก็อารมณ์ประมาณว่าคุณสามารถจะพิมพ์เข้าไปได้เลยว่าพนักงานออฟฟิศ หรืออาจจะใช้ตำแหน่งงาน เป็นผู้จัดการ เป็นเลขาอ่าเป็นแอดมิน เป็นพนักงานบัญชี เป็นวิศวกรอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า นี่ก็เป็นอีกธีมหนึ่ง ธีมที่สามของผมอย่างที่ผมเล่าให้คุณฟังอาจจะเป็นผู้ชายที่สนใจ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที คนที่เขาไปกดเพจไลค์เกี่ยวกับ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที รถไฟใต้ดินเนี่ย หวังว่าเขาจะใช้บริการ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ซึ่งก็คือไปเช้าไปเย็นกลับเขาน่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศ แล้วเขามีโอกาสใส่กางเกงสแล็ก นี่ก็เป็นอีกธีมหนึ่ง ธีมต่อไปผมมโนภาพว่าลูกค้าผมส่วนใหญ่ก็น่าเป็นพนักงานออฟฟิศ งั้นอาจจะหนีไปเป็นถ้าคนสนใจเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับ Microsoft Office PowerPoint Excel คนที่สนใจหัวเรื่องอย่างนี้มีโอกาสเขาใช้ เพื่อจะใช้ในงานในออฟฟิศของเขา ผมก็เป็นอีกธีมหนึ่งเป็นผู้ชายสนใจ PowerPoint สนใจ Excel ต่อไปอีกกางเกงสแล็กบางทีผมก็ตันๆ ไม่รู้จะไปทางไหนดี ผมก็เทียบกางเกงสแล็กของผม ราคาประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทต่อตัว คนใส่กางเกงสแล็กราคาเนี้ยเขาจะใช้ใช้สินค้าอื่นๆ ยี่ห้ออะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นนาฬิกา ผมก็คิดอ้อมคนใส่กางเกงสแล็กอาจจะสนใจนาฬิกา Citizen Seiko Fossil อะไรอารมณ์ประมาณนี้คงไม่ใช่ Rolex ถ้ากางเกงราคาผมราคาประมาณนี้ งั้นผมก็เลยสร้างธีมอีกธีมหนึ่งเป็นผู้ชายสนใจนาฬิกา ไซโก้ Citizen Fossil อะไรประมาณนี้นะครับ อีกต่อไปผมก็ลองไปคิดใหม่ ผู้ชายกลุ่มเหล่านี้ถ้าเขาว่างๆเขาจะอ่านหนังสือประเภทไหน พนักงานออฟฟิศก็อาจจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนเล่นหุ้น พ่อรวยสอนลูกหรือหนังสือเกี่ยวกับพัฒนาตัวเอง วิธีที่ผมนำเสนอไอเดียเนี่ยเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถมีไอเดียในการสร้างกลุ่มเป้าหมายได้กว้างมากขึ้นทำให้คุณไม่ยึดติดกับสินค้าหรือบริการของคุณ ผมขายกางเกงสแล็กเกี่ยวกับผู้ชายก็พยายามจะหาอะไรที่เกี่ยวกับกางเกงสแล็กผมคิดว่ามันอาจจะอึดอัดแล้วมันแคบเกินไป การคิดธีมในสไตล์ที่ผมแนะนำเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยสามารถมีกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ เพื่อใช้ในการทดลองยิง ad ของคุณมากขึ้นนะครับ ผมใช้คำว่าทดลองนะครับก็หมายความว่าเพราะเราก็ไม่รู้แน่ชัดว่ากลุ่มเป้าหมายหรือธีมไหนที่เราจะยิงโฆษณาจะมันจะดีที่สุด ดังนั้นคุณต้องค่อยๆคิดกลุ่มเป้าหมายแล้วค่อยๆ ลองทดลองยิง ad ดูครับ ส่วนวิธียิง ad ผมนำเสนอการยิง ad แบบหลายๆ กลุ่มเป้าหมายประมาณ สามถึงสี่ กลุ่มเป้าหมาย ในเวลาเดียวกันภายใต้แคมเปญเดียวกันนะครับ เพื่อคุณจะสามารถวัดได้ว่ากลุ่มเป้าหมายไหนดีที่สุดเขาไปแข่งกันเองนะครับ ถ้าคุณไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยคุณอาจจะย้อนกลับไปดูวิดีโอตัวก่อนๆของผมได้ ผมนำเสนอวิธีการยิงโฆษณามี หนึ่ง แคมเปญภายใต้ หนึ่ง แคมเปญผมจะสร้างประมาณ สามสี่ กลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ใช้สิ่งที่เรียกว่า ซี บี โอ เอาเงินไว้ข้างบนแคมเปญยกตัวอย่างเช่น สามร้อย บาท แล้วก็ให้ Facebook เป็นคนจัดการแบ่งเงินตามกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายไหนดีที่สุด ก็ให้ Facebook เนี่ยให้เงินในการทำโฆษณามากที่สุด พอเรารันโฆษณาไปสัก เจ็ด วันเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ากลุ่มเป้าหมายหลัก กลุ่มเป้าหมาย บี ที เอส กลุ่มเป้าหมายไซโก้นาฬิกา กลุ่มเป้าหมายพนักงานออฟฟิศ กลุ่มไหนให้ผลดีที่สุด เราก็สามารถรู้ได้เลยอ๋อกลุ่มเหล่านี้น่าจะ work ในการทำโฆษณา คุณต้องทำตามโครงสร้างที่ผมแนะนำนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะลองกลับไปดูสิ่งที่ผมเคยแนะนำไว้ก่อนนะครับ โครงสร้าง หนึ่ง แคมเปญและมีหลายชุดโฆษณาเป็นการยิง ad ที่ผมแนะนำครับ หวังว่าคุณจะได้ไอเดียในการค้นหากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ ในการยิง ad Facebook ของคุณนะครับ ผมพยายามสรุปจากไลฟ์หนึ่งชั่วโมงมาเหลือประมาณว่า เจ็ดแปด นาทีนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้นะครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะทำวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ หรือถ้าอดใจไม่ไหวก็รอดูไลฟ์ทุกวันพุธพฤหัสเวลา หกโมงเย็นนะครับ เราจะคุยอะไรแบบนี้จะจะลง detail แล้วคุณสามารถที่จะถามแล้วเราสามารถผมจะสามารถตอบข้อมูลหรือแชร์ข้อมูลให้กับคุณได้ครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี jump dot co dot th แล้วพบกันใหม่ครับ
If you like what you see, come and get it with me. I know you deserve all you want.
'Cause your heart's made of gold, but don't wait till you're old. If you want it, I get you some. Feel your body losing up the tension. Baby, did I mention I'll be here for you?